น้องแทนไทยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ับ
ะ
สวัสดี
ซึ่ง เด็กน้อยจริงๆหน้าโต๊ะเรียนจริงๆ
เด็กน้อยมอะไรลูกตอนนี้
เออ
ตอนนี้ม.5
ม
ม
ครับผม
.5 แล้
โ
.5
ว
หแต่ความสามารถไม่ธรรมดานะ
เออเออ
เออเรียนอยู่ไหนครับเนี่ย
เรียนอยู่สาธิตครับผมสาธิตมขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
แปลว่านี่หนูคือเดินทางมาจากขอนแก่นด้วยอะครับ
ครับผม ใช่ครับผมเพิ่งขึ้นเครื่องมาเลย
โอ้
ฮะ
โอ้โห
โห
แล้วเวลาทำงานทุกครั้งก็คือขึ้นเครื่องมาขึ้นเครื่องกลับเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับผม
อุ้ยแบ่งเวลาไงลูก
โอ้โห
ก็อันนี้หลักๆเราจะโฟกัสเรื่องเรียนก่อนอยู่แล้วครับผมแต่
ครับ
อ่ะครับ
ว่าเราก็จะหาช่วงวันที่ ว่างๆหน่อยอาจจะมีงานน้อยๆหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นวิชาที่เราพอได้อยู่แล้วไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากแล้วก็
อืม
ค่ะ
ค่อยๆแบ่งเวลามาเอาแล้วก็คุยกับแม่แล้วก็ทีมงานเอาครับผมว่าว่างช่วงไหนก็นั่งมา
อ๋อ
อ๋อคือแต่แล้วช่วงเวลาทำเพลงล่ะครับ
อืม
ครับก็ช่วงเวลาทำเพลงนี่เอาจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องซ้อมก่อนครับผมก็
อืม
อืม
ส่วนใหญ่จะซ้อมช่วงว่างตอนเย็นเสียส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็ถ้าเวลาไปทำงานอัดเพลงหรือว่าถ่าย
อ๋อ
MV อะไรอย่างงี้ครับก็จะเน้นช่วงปิดเทอมหรือว่าเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ
อืม
ผมเน้นช่วงที่ว่างไว้ก่อน
พี่ๆทางไทดอลเราก็แบบดูแลไงไม่อยากให้น้องเสียการเรียน
เออเออ
จ้ะ
ซึ่งจริงน้องเองเนี่ยนอกจากเรียนแล้วทำงานแล้วยังเป็นเด็กกิจกรรมอีกด้วยเหรอครับ
ครับ
ครับ
ล่าสุดเห็นบอกไปแพ็คถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ใช่ครับผม
ฮะยังไง
ก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่จัดร่วมกับ ทางโรงเรียนกวดวิชาครับผม
ครับ
ครับ
นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเราเรียน
เรียนกวดวิชาอีก
ภาษาอังกฤษครับ <chuckles> เรียน
โอ้โห
เอออ่ะ
ภาษาอังกฤษนิดหน่อยครับผม
เสื้อนั้นเรียนที่ขอนแก่นหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
คือคิวน้องจะถี่มากเลยนะ
เออ ตารางแน่นอ่ะ
เรียนในโรงเรียนเรียนกวดวิชา
อ่าซ้อม
ทำเพลง
ซ้อมอีก
แล้วขอนแก่นกรุงเทพเนาะ
ใช่ครับผม
เหนื่อยไหมลูก
ก็สนุกดีครับสนุกดี
ครับ
เออ
ดี mindset นี้ดี
นะนะ
สนุกดีได้มีโอกาสในการทำในสิ่งที่ตัวเองรักในหลายอย่างเนาะกับเพลงใหม่ล่าสุดสัญญาหน้าโต๊ะเรียนนี่ยังไงครับ
ใช่ครับ ครับก็สำหรับเพลงนี้ขออนุญาตเล่าเนื้อหาคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนสองคนซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่รักกันมากครับ
ครับ
ครับ
ผมเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
อืม
อืม
แล้วก็สัญญาไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ครับ
อุ้ย
แต่อยู่มาวันหนึ่ง
เอาแล้ว
มีหนึ่งคนครับเริ่มคิดเกินเพื่อน
เอ้
เอ้
ก็เลยกลายเป็น
ย
ย
เพลงนี้ออกมาให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ
เออ
อยากฟังแล้วว่าเป็นไงอ่ะ
อุ้ย มันคิมิโนโตะอะ
นึกถึงตอนเราแบบเด็กมัธยมเนาะ
เฮ้ย
แอบรักเพื่อนตรงข้าง
ฉันไม่รักเธอ
เฮ้ยเขียนชนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันชอบคนนู้น
แต่ตรงเนี้ยแอบเกลียดกัน แอบตีกัน
แต่เดี๋ยวเรามาฟังเพลงน้องดีกว่า
จ้
ครับ
สัญญาหน้าโต๊ะเรียนแทนไทยค่ะ
า
สัญญาหน้าโต๊ะเรียนที่เฮาเขียนเอาไว้นำกัน เฮาจะรักษามัน คำว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไป ทางฝันเธอสิเจออีหยัง ทางหักสิสมหวังหรือฮ้องไห้ ทุกช่วงชีวิต จนเศร้าหายใจ เธอ สิมีเฮา อยู่ ดีใจหลายที่ได้ฮู้จักดีใจคักที่ได้เป็นหมู่ถึงหลายอย่างที่เฮาเก็บอยู่เป็นหมู่กัน มันบ่ควรคิดไป ฮู้สึกส่ำใดแอบฮักส่ำใดเฮาสิเก็บให้อยู่ สิบ่ให้เธอฮู้สิบ่ยอมเสียหมู่เพราะแอบมี ใจ ฮู้โตดีสถานะเฮา ควรสิอยู่หม่องใด คำว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไป สิอยู่ตลอดไป ฮู้สึกส่ำใดแอบฮักส่ำใดเฮาสิเก็บให้อยู่ สิบ่ให้เธอฮู้สิบ่ยอมเสียหมู่เพราะแอบมี ใจ ฮู้โตดีสถานะเฮา ควรสิอยู่หม่องใด คำว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไป เฮา จะรักษาเท่าชีวิต คำว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไป เฮา จะรักษาเท่าชีวิต
ว้าวอุ้ยเห็นไหมย่าม .5 ความสามารถเลือหล่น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 
เสียงดีมาก <laughs> ล้นเหลือ
เหลือล้น
จะช่วยแก้ไม่ถูกเลย
นี่แต่สัญญาหน้าโต๊ะเรียนอะ
ครับผม
จ้า
รู้เปล่าเป็นเพลงแทนใจใครพี่แจ๊คนะ
อะไร
ทำไมครับเนี่ย
เธอก็เหมือนกัน
สองคนนี้เลย
นี่
เธออย่าชี้ฉัน
สามี พี่แจ๊คคือเพื่อนสนิท
แล้วปอนก็
เพื่อน
สองคนนี้คือยืนอินอยู่เนาะ
ยืนอินกับเพลงน้อง
แต่อันนี้คือเขาก็แบบว่าอาจจะแบบ มีอะไรก็ต้องเก็บไว้
ออกแนวผิดหวังนิดนึง
ไม่อยากจะเสียความเป็นเพื่อน ในมุมของแทนไทยนะคะถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงนี้ส่งเพลงนี้แทนความรู้สึก
ครับ
ครับผม
ไปดูได้ที่ไหน MV
ครับก็สำหรับใครนะฮะที่อยากจะติดตามชม MV เพลงนี้นะครับผมก็
จ้ะ
ครับ
สามารถที่จะรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube GMM Grammy Gold Official เลยครับผม
จ้าไปเลยเนาะน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณแทนไทยด้วยคร
ครับ ขอบคุณครัับ
บ